สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญนางรูธบทที่ 3 ข้อ 4 ถึง 5 ค่ะ เขานอนที่ไหนจงสังเกตไว้ให้ดี แล้วจงไปเปิดผ้าคลุมเท้าขึ้น และจงนอนที่นั่น ต่อไปท่านจะบอกเจ้าเองว่าเจ้าจะต้องทำประการใด นางตอบว่า แม่ว่าอย่างไรฉันจะกระทำตามทุกอย่าง นางนาโอมีสอนนางรูธให้ทำตามธรรมเนียมอิสราเอลในการสืบทอดสายสกุล พระเจ้าทรงกำหนดบัญญัติไว้เกี่ยวกับการสืบทอดสายสกุลของคนอิสราเอล โดยกำหนดว่าหากชายคนใดที่จากไปโดยไม่มีบุตร สืบทอดสายสกุลนั้น ภรรยาจะต้องเป็นของน้องชายคนถัดมา เพื่อจะให้มีทายาทของผู้ที่จากไปนั้น แต่กรณีนางรูธ นางนาโอมีสูญเสียบุตรชายทั้งสองไป และเข้าใจว่าตนเองจะไม่มีทายาทสืบสกุลแล้วนั้น ปรากฏว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมให้นางรูธได้พบเจอกับโบอาสซึ่งเป็นญาติสนิทที่มีสิทธิ์ในการทำหน้าที่สืบทอดสายสกุลได้ต่อไป นางนาโอมีจึงสอนนางรูธถึงวิธีการกระทำเพื่อร้องขอให้โบอาสรับนางรูธเป็นภรรยาสืบต่อจากสามีนางที่จากไปแล้ว นาโอมีมีความหวังในการสืบทอดสกุลทันทีเมื่อทราบข่าวของโบอาสจึงให้นางรูธไปกระทำเช่นนั้น และนางรูธเองก็พร้อมจะเชื่อฟังนางนาโอมีอย่างจริงใจ ข้าพเจ้ามองเห็นความสัตย์ซื่อของพระเจ้าต่อพันธสัญญาของพระองค์ที่จะทรงดูแลรักษาพงศ์พันธุ์ของผู้ที่ยำเกรงพระองค์อย่างต่อเนื่องไม่ขาดตอน แม้นางนาโอมีจะไม่เหลือใคร แต่พระเจ้าทรงจัดเตรียมโบอาสไว้สำหรับนางนาโอมี ในขณะเดียวกันข้าพเจ้าก็มองเห็นว่าพระเจ้าก็ทรงเลือกนางรูธมาเป็นผู้รับใช้ที่ทรงมอบให้โบอาสเป็นคู่พระพรที่จะทำให้โบอาสซึ่งมีอายุมากแล้วได้มีทายาทสืบสกุลต่อไปอีกทางหนึ่งด้วย สรุปว่าบรรดาคนที่รักยำเกรงและเชื่อฟังพระเจ้าต่างได้รับพระพรที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กันทุกคน พระเจ้ายิ่งใหญ่แท้จริง ขอบคุณพระเจ้าสูงสุด ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน